สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ บ้านนาการช่างนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตคลิปวิดีโอนะครับ ก็คือผมนะครับอยากจะทำพัดลมนะครับที่สั่งการด้วยรีโมทนะครับ โดยควบคุมโดยการใช้บอร์ด Arduino นะครับนี่ครับพัดลมตัวนี้นะครับ ผมจะแปลงให้มันเป็นใช้รีโมทนั่นแหละนะอันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูวงจรที่ผมต่อไว้คร่าวๆนะครับ ก็อันนี้ครับก็เป็นตัวที่ผมต่อเอาไว้นะครับ ก็คือเป็นตัวจากด้านล่างพัดลมนะครับ อันนี้เป็นบอร์ด Arduino นะครับ Uno นะครับ แล้วก็มีควบคุมรีเลย์2ตัวนะครับ จากรีโมทตัวนี้นะครับ อันนี้ผมก็ทำการเขียนโค้ดเอาไว้นะครับ ก็ลงเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมกด สมมติผมกดเบอร์1นะครับ นี่ครับ เบอร์3ก็รีเลย์ตัวนี้ทำงานนะครับ แล้วก็สมมติเบอร์1นะครับ นี่ครับเบอร์1ก็รีเลย์ตัวนี้ส่วนเบอร์0นะครับ ก็คือให้รีเลย์ทุกตัวไม่ทำงานก็คือเบอร์0นะครับ ก็ให้ทำงานที่2เบอร์ก็พอนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมได้ต่อทุกอย่างก็เสร็จหมดแล้วนะครับ อันนี้มีไฟนะครับก็คือเป็นอะแดปเตอร์ของมือถือนะครับ เอามาเลี้ยงบอร์ด Arduino นะครับ แล้วก็มีรีเลย์อะไร ส่วนตัวครับ สัญญาก็เป็นตรงนี้ครับผมเจาะรูเอาไว้อยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับ เมื่อกดเบอร์1นะครับ นี่ครับรีเลย์ตัวที่1ครับ จะทำงานเพื่อไปสั่งให้คอยเบอร์1นะครับ พัดลมเบอร์1ทำงาน ผมต่อไว้2เบอร์ ผมกดเบอร์3นี่ครับ มันก็เป็นเบอร์3แล้วก็ปิด นี่ครับเบอร์0พัดลมก็ดับครับ เดี๋ยวประกอบกันเลยครับ แล้วเดี๋ยวไปใช้กันจริงดูครับ ตอนนี้ครับผมได้ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบเข้าไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กไว้แล้ว เดี๋ยวผมทดลองดูนะครับ มีเบอร์1กับเบอร์3นี่เบอร์1ผมลองกดเบอร์1ครับ ครับเบอร์1โอเคเดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับปึ๊บครับเดี๋ยวผมลองเบอร์3นะครับ นี่ครับต้องกดย้ำๆหน่อยนะครับ เพราะว่าค่าของรหัสไอตัวเนี้ยมันไม่ค่อยตรงนะครับ ต้องกดหลายๆครั้งนะนี่ครับเบอร์0ครับปิด ก็ได้ไกลอยู่นะครับ ระยะในการส่งเหมือนรีโมทโทรทัศน์นั่นแหละนะครับ ก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ